สวัสดีครับผมนาย M4nnerz วันนี้เราจะมา cast เกม Minecraft Horror นะครับผม
และพวกเราวันนี้เราก็อยู่ที่ map Manor
มาเนอร์ไอ้สัตว์
เอาแล้ว
ผิดโอ้โห มันชื่อมาเนอร์
เห็นไหมข้างบนเห็นไหมข้างบนเห็นไหมข้างบนเห็นไหม
MANOR มาเนอร์
อ๋อวันนี้เรามีแขกรับเชิญชื่ออะไรครับ
ไม่รู้แม่ง ชื่อ
บินครับ
เบนหัวดออีนะฮะ
เป็นโหดอีอาวันนี้เรามาอ่านกฎ
ไม่ใช่พี่
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องหัวดออีกก็ได้
กติกาของเกมกันดีกว่านะ
แล้วมาอ่านกฎของเกมดีกว่า อันนี้อะไรนะ root บวก setting
ใช้ Resource Pack ทำไมอาจจะไม่สนุกไม่ใช้โอเคเอามาใส่
<coughs> ใช่ใช่ใช่
OptiFine ปรับเป็น O ปรับเป็น O อ๋อเหรอ
เอาแต่ตัวเอาเสียตัวตัว
แล้วต้มต้ย
แล้วดิ
เล่นในโอเคเรียบร้อยขอให้สนุกกับความน่ากลัวโอเค พี่เสียง
แล้ว
normal เนี่ยปรับช็อตให้เป็น50 70 โอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
normal
เสียงเหรอ
ไม่ normal อ่ะ normal render shot อ่ะเออ
Normal
เดี๋ยว normal อะไรคือ normal shot ตรงไหนวะ
เสียงหลักเป้า
ช็อตอันนี้ตรง render ไงตรง render อ่ะ
ตรง render เหรอ วิดีโอเหรอ
อ่า
ปรับเป็นเท่าไหร่
ปรับเป็นไม่รู้เหมือนกัน มันเห็นป้ายเห็นว่า50
เป็น
ถึง 100ทำไมผมปรับไม่100 เลยอ่ะ
อ๋อเป็นช็อตมันบอกให้เป็นช็อ
เออ
ตบวกก็คือประมาณ 7ประมาณ7
ช็อตตัว โอเค
โอเค
แล้วก็เสียงเพลงนะให้ดนตรีให้ปรับเป็น5ให้ปรับเป็น65 65เพลงปรับเป็น65
มันบอกว่า off
โอเคเพลงปรับ6
มึงไม่ดู มึงดูป้ายมันบอกว่า
อ่ะ
off มึงดูดิ
ไหนวะ
นี่เห็นไหม music เนี่ยเต็มตาเลยตรงเนี้ย
มึงบังกูจะเห็นไหม
โอ้ยควาย
อ๋อ music ปรับเป็น off อ๋อ
มันบอกว่า play เล่นบน
อ่า
เล่นในระดับง่ายหรือเปล่า
อ๋อฮะ
ประมาณนั้น
ช่างอันไหนไปแล้วเถอะไปลุยครับผม
นะผม กด
พี่แมนกด
มา
ให้คุณรอกดครับ
ติ๊ก เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เชื่ออะไรเนี่ยอ๋ออ๋ออะไรอ๋อ
โอ้โห
อ๋อคือ เรื่องที่ผมอ่านนี่คือเราเมาไงพี่เมาแล้วอยู่กลางถนน เราเมาสังสรรค์กับเพื่อนแล้วเราเมาเออ
แล้วตอนนี้เอาเหี้ย
เอ้ยมันมืดอ่ะ
อย่ามืดพี่แมนอยู่นี่พี่แมน
มันมืดตื้อๆ
เดี๋ยว
อยู่นี่
ไอ้สัตว์ไอ้กอกลุ่มกันกอกลุ่ม
อยู่ เดี๋ยวอยู่อย่ามึงจะเดินไปไหนไอ้ควาย ไอ้เหี้ยดิ
ด่าใครวะ
ยืนนิ่งๆดิ
ขวาไปทางไหนดีพี่ข้างบนหรือข้างซ้ายข้างขวาข้างล่าง
ขวาลายซ้ายดีอ่ะ
หัวลายซ้ายดีตรงแม่งเลย
เดี๋ยวเอ้ยมึงจะเดินไปไหนแล้วโอ้
เราก็อยู่ข้างๆกันเนี่ยดูเฉย
เอาไงมันมีราวไงพี่แมนจับราวดีกว่านี่ไง
เออเราทางนี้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 ทาง
จับราว จับราวจับราว
เออเนี่ย
นี้ทางนี้
ข้าง
เดินไปดิเดินไป
ทางนี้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 เออ
เดินก็เดินไปดิโอ้แล้วมึงจะถอยกลับมาทำควยอะไรล่ะ
ตากล้องก็นำสิ
ตากล้องมันไม่นำไอ้ไฟ
ผิดทาง ผิดทางผิดทางผิดทาง
เอาผมนำก็ได้
เอา ไอ้บุ มึงไปไม่รอเลยเหรอ
อุ้ย ไฟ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 เห็นไฟเห็นไฟ
เห็นไฟเห็นไฟเดินเดินเดิน
เฮ้ยรอกูด้วยดิรอด้วย
นี่คืออะไรวะ
ข้างหลังข้างหลัง ไปเดินไปดิ
Under
ไปเนี่ย
เฮ้ย
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
Under Host Read อ๋อ
หมู่บ้าน
มันบอกว่าอะไรด้านล่างซ้ายอ่ะ
ไง
The door lock
นี่
เอาไม่มีใครอ่าน
ตู้มันล็อกทางนี้ทางนี้ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้ทางขวาทางขวาทางนี้
มีเลือด ทางไหนวะ เดินติดตามหลังอยู่
มาตามมาตามมาเห็นไหม ต้องหากุญแจพี่ เฮ้ยไม่ได้ไม่ใช่ทางไม่ได้ใช่ทางนี้
อะไรของมึงเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวทางนี้ไง
เอา แล้วมึงรู้ได้ไงเนี่ย
เอาก็เห็นไงแต่แก
เอาเหรอเอาเดินเดิน
เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยอะไรเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ยบันไดบันไดเว้ยบันไดลงไปลงไปใครลงก่อนไอสัตว์ใครรอ
ลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปก่อนใครรอ
ใคร รอลงไป
ลงไปลงไป เออลงไปลงไปเฮ้ยลงตามดิลงไปดิ
อุ้ยใต้ดินเว้ยใต้ดิน
<laughs> ห้องใต้ดินนะครับ
อะไรเนี่ย You are liberal you
ไม่อ่านก่อนเหรอ
insert <laughs> มันไปแล้ว
มึงเดินไปแล้วเหรอมึงไม่อ่านก่อนเหรอ
เชี่ยไปกูไปเปิดประตู
ไม่เปิดไม่เปิดไอ้เหี้ยมึงไม่อ่านก่อนไม่เปิดไม่เปิด
โอเค
นี่แหละ
<laughs> บอกว่า
นะอะไรนะ
come on or
คำเตือนคำเตือน
เออโอ้ยเจ็บ
ในเวลา 13 November 1972 ที่ area แห่งนี้กำลังทำการก่อสร้าง
อืม อ่าฮะ
เรื่องสิ่งลี้ลับ
อ่าฮะ
ผู้ใดที่เข้าไปจะไม่สามารถออกมาได้อีก
ใครที่เข้าไปจะไม่สามารถออกมาเอง
เมื่อกี้กูเข้าไปแล้วกูไม่ออกไม่ได้เลยจ้ะ
ไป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 
ก็นี่
ไปดิ
แน่ใจเหรอว่าจะไป
โอ้โหอะไรเนี่ย
อ่ะไปก็ไปวะ
กูไม่มั่นใจที่จะเดินเลยไอ้สัตว์ข้างๆก็มีเลือดด้วยกู
โอ้โห
น้อง น้องเลยมึงน้องไอ้สัตว์เสียวตูด
โอ้เลือด เลือดเต็มเลยครับ
เลือดเลยเชื้อรา
นะ
เลือดเลือดเลือด
โอ้โหตกใจหมด
มีทาง นะฮะ
ประตูกูก็เสียวแล้วไอ้เหี้ย
เอ้
เอ้ย
กูไม่ไปแล้วเสียง
ย
เดินเดินเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป
มากูถอยหลัง
กลัวเลย
Objective พี่ objective get into the manual complete โอเคคอม quest ทำผิดแล้วพี่ต่อไปเราก็ไปหาประตูที่ล็อก
นี่ไงประตูที่ล็อกอยู่นี่ไง นี่ไง
ตัวที่ล็อก
นี่ไงมันเขียนว่าอะไรน่ะ
เนี่ย
this door ต้องใช้กุญแจเพื่อเปิดพี่ต้องใช้กุญแจ
เดิน
นี่ไงคุณทางนี้
เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า
ทางนี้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 
เออเดินเดินเข้าไปเดินเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ไอ้ดอกไม้
คืออะไร
ดอกไม้ออสผมว่าน่าจะเป็นห้องโถงห้องโถงบูชาทุกอย่างแหละ
ดอกไม้
ห้องโถงบูชาด้วยดอกไม้ ในนี้มีอะไรเนี่ย small small
นี่ไงพี่แมนขึ้นไปข้างบนนี่ไง
small hallway
ทางบันไดไงบันได
เดินเข้ามาเดิน
smell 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 มันน่าเป็นกลิ่นอะไรสัก อย่างแหละ
small smell หน้ามึงอะ
เอาเหรอเอาอ่าน
โอ้ย
เฮ้ยเนี่ยประตู
มีเดี๋ยวเดี๋ยว
ตูบ้านแกเดี๋ยวบันได
ได้
ไอ้ strong
เข้าไป ประตูอยู่ทางนี้
room พี่ strong room ประตูตรงนี้แต่บันไดพ่อมึงเหรอ
เข้าไปเข้าไป
กอง
กล่องมีอะไรมีใยแมงมุม
ยายแมงมุม มี
ผมเจอขวดน้ำพี่ผมเจอขวดน้ำ
ขวดน้ำมาขวดน้ำ
เออขวดน้ำ
ปิดประตูยัง
มันบอกว่าให้ไปสตองเหรอมันชี้ไปที่สตองหมดเลยอะ
strong room แปลว่าห้องเก็บของพี่ strong room แปลว่าห้องเก็บของมันแปลว่าชี้ว่าตรงนี้ที่เราอยู่นี่คือห้องเก็บของพี่แมน
อ๋อตอนนี้เหรองั้นเปิดประตูออกไปเลย
ไปพี่ต้องไปห้อง
พี่แม่ตรงนี้ประตูตรงนี้ดิ
เฮ้ย
วิ่งแมนวิ่งวิ่งวิ่งมันวิ่ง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 
เราต้องวิ่งวะ
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ห้องนี้ห้องนี้นี่นี่
ห้องนี้แล้วไงต่อไอ้สัตว์
ห้องเก่า ห้องล่างไงห้องเอากุญแจมานี่ไงนี่ไงพี่ผมได้คีย์มาแล้วนี่ไง
ไอ้ กดใส่ดิใส่ดิ
เอา ใส่ดิ
พี่แมนอยู่ไหนวะ
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เออ
เออ
ไปเลย เอา ไปเลย
โอเคห้องล็อก complete เฮ้ยพี่มันเสียงอะไรเท้ายักษ์มันเดินตึงตึงตึง
เสียง ใช่ใช่ไงใช่ไง
พี่แมนหัวเต็มตีเลยเนี่ย
แล้วไปไหนเนี่ยเฮ้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มึงอยู่ไหน
ตรงไงนู่นไงนี่นี่นี่
นี่โอ้พี่แมนตาบอด
เออแล้วไป ไม่เคยรอกันเลย
นี่ไงนี่ไงเปิดไปเลย
เอ้ย
นำต่อแถวดิได้ไหม
ไปเลยครับ
อันนี้ผมว่ามันอยู่ด้านล่างนะเนี่ยผมว่านี่ไงใช่เลย
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะเหี้ย
อะไรมึง
อ๋อ
นี่ไงข้างหลัง
เห็นอะไรล่ะ
อ๋อ
โอ้
วนตามเหมียวเหมียว
เมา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 
ไอ้เหี้ยนี่
เดินวนกูว่าเดินวนตามเหมียว
หลอนสัตว์
กูหาไม่เจอเหี้ยเอ้ยทางนี้คือระวังระวังระวัง
ผมมึงดูหน้ามันดิไม่อยากให้กดเลย
หรือว่าเราต้องแก้ไขปริศนาพี่เดี๋ยวต้องแก้ไขปริศนา
ต้องแก้อีกแล้วเนี่ย
โอ้โหสมองมึงไงเหี้ยมีไหมเนี่ย
โยกมัวแม่งให้หมดเลยสัตว์มัน
อะไรเนี่ยมันบอกว่า input code
เราต้องค่อยใส่เราต้องมีรหัสกับพี่เราต้องไปปีห้องหนึ่งปีห้องหนึ่งไปห้องหนึ่ง
โค้ดว่ะ เข้าไปเลยจะไปกลัวอะไรมันก็แค่ยักษ์ไอ้
ทางแบบ
ยัก
สัตว์
สัตว์ก็แค่
คนอย่างกูไม่
ยักษ์ไอทียักษ์ไอทีภูเก็ตเหรอ
ยักษ์ไอทีภูเก็ต
นี่ไงพี่แมนประตูพี่แมนเข้าประตูก่อนมา
ไหน
ไหนวะอ๋อเนี่ยประตู
จะตรงอย่างเดียวเลยเนี่ยนี่ไงข้างหลัง
ไอ้เหี้ยโอ้ตกใจอ๋อหนึ่งชั้นหนังสือนี่เอง
ประตูก็เกือบวิ่งออกไปได้สัตว์
study study นี่คืออะไรวะเดี๋ยวไปดู
ไม่เคยปิดประตูเลยเหรอปิดประตูด้วยดิเว้ย
study
เฮ้ยนี่กล่องพี่แมนกล่อง
ไหนไหน
อ๋อพี่แมน study แปลว่าห้องศึกษา
นี่ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
study แปลว่าศึกษา study ห้องศึกษา
เอ้ยนี่ไง
พี่แมนโค้ดนี่ไง
โค้ชเขียนอะไรเขียนว่าอะไร เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัตว์
เฮ้ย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 
อะไรวะ
110010
ไหนพี่แมนไหนไหน
ไหนไหน
ไหน
เอา
เอามาดูดิ
เมียวพิมพ์ไว้ด้วยเมียวพิมพ์ไว้ด้วย การลืมพิมพ์ไว้ด้วย
สติลดี้
11101010พิมพ์ไว้พิมพ์ไว้ เดี๋ยวกูบอกใหม่นะ110010
110010รู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องแล้ว
อ๋อพี่แมนผมเข้าใจแล้วต้องเอากระดาษเนี่ยมาเขียนเป็นโค้ดแล้วก็หย่อนใส่เข้าไปเออ เดี๋ยว
จะหย่อนใส่ยังไงอ่ะ
นอนใส่ยังไหน
หาก่อนดีอะสักไงวะ หรือว่า input
มันมีเดี๋ยวมันมีกี่ช่อง 1 2 3 4อย่าเพิ่ง
หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หนึ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปปิดสิมานี่ก่อนไอ้สัตว์ใครกดว่าไอ้เหี้ย1 1 0
ยกขึ้นให้หมดก่อนสิพี่แมน ยกขึ้นให้หมดเลยยกขึ้นให้หมดเลย
คือหมด
0 1 0นี่ไง1คือขึ้น
ไม่พี่ศูนย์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 นี่คือไม่ต้องโยกศูนย์ไม่ต้องโยกศูนย์ศูนย์ไม่ต้องโยกศูนย์ไม่ต้องโยก
ใช่ไง
110นั่นแหละเออ010เออ แล้วก็ไปตรงไหนต่อ
อันไหนคือเปิดวะเอาลงหรือเอาขึ้น
เอาลงพี่แมนอ่ะเอาลงคือเปิด
อ๋อลงคือเปิด เดี๋ยว
เอาลงคือ
1 1 0 1เดี๋ยวเท่าไหร่นะ1 1เท่าไหร่นะ
1 1 0 0 1
110010
1 1 0 0 1 0ได้ละเปิดละ
เฮ้ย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 
มาเลยสัตว์เอ้ยเหี้ย
ชิบหาย
บอกกู
เฮ้ย
เฮ้ยพี่แมนพี่แมนหันหลังชนกันเฮ้ยหันหลังหันหลังหันหลังไม่ชนอุ้ย
กูบอกแล้วกูเปิดถูกไอ้เหี้ย ไงวะ ไงต่อวะ
เฮ้ยไปเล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 ยเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
ไอ้โบ
อยู่ไหนแล้วกูไม่เห็น
โอ้ยควายเอ้ย
นี่ทางนี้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 ทางเก่าเนี่ยทางเก่ามันมีอีกห้องที่เราไม่ไปอยู่
เฮ้ย เสียงแม่งหลอนสัตว์
โอ้ยใค
เหี้ยโคตรเสียวเลย
รไม่มาเดินอยู่นี่วะเอ้ยนี่ไงทางนี้ไง
ไหน
ไปดิ ลงดิ
ห้องนี้ที่มันเปิดอะห้องนี้ไงที่มันเปิดอะ
โอ้ยมีด มีด
ลงไป
กูไปแล้วนะ
ไอ้โบอยู่ไหน
อ้าวลงไปเหรอ
เขาลงมานานแล้วเนี่ย
ลงมาดิ
อ้าวไปแล้วไปแล้ว อยู่ไหนกันวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไอ้สัตว์
เย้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 
อะไรวะเมื่อกี้สัตว์ ไอ้เหี้ยสะดุ้งเลย ไอ้เหี้ย โอ้ย
เอาลงไหมเอ้ยลงไป
เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้สะดุ้งเลย
มา ไม่กลัวสัตว์มึงโผล่มาไม่กลัว
แล้วไปกูได้ปุ่มแล้วไปแล้วไปอยู่
ไหนไปได้ปุ่มแล้วเหรอ
ไปหนีดิครับได้ผมก็
นี่
ไปเดินเข้าไปดิ
หนีสิครับ
ได้ปุ่มแล้วไปเปิดไป
เดินไปดิ เดินไปเดินไป เอ้ย
มาอีกละมัน
ไป
เอามึงนำเลยกูไม่นำแล้วไอ้
มาอีกละมันมาอีกละ
เดินขึ้นไปเดินขึ้นไป
สัตว์ พี่แม็กก็นำกูไม่อยากนำ
กูจะนำทำไมกูเป็นตากล้องโอ้โห
ไอ้เจ้าโคตรเสียวเลยเมื่อกี้มั้ง
หน้าเหมือนกับเมียไอ้เบนตอนสมัยก่อนอะ
ไอ้ไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์
เอ้ยมันโดดลงไปได้ว่ะ
ไหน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 
โดดลงไปอ่ะ
มันไปได้อะ
เดี๋ยวเพิ่งโดดเพิ่งโดดเดี๋ยวเพิ่งโดด
ตรงนี้มีอะไรเนี่ย
มันเดินไปต่อเดินไปต่อก่อนพี่มันเดินไปต่อ
โดดไหมพี่แมน
ไอ้สัตว์ไอ้ <laughs>
<laughs>
ที่แม่เป็นอะไรครับ
ไอ้เหี้ยด้านขวา
นี่ไม่แม่
หน้าขาวๆ
สงสัยพี่แกเป็นหมอลำซิ่งสมัยเก่า หมอลำซิ่งมาครับตัว
ตาแดงๆไอ้เหี้ย
เข้าไปดีเดี๋ยวเข้าไปอีกรอบนึงเดี๋ยว
ตาแดงๆไอ้สัตว์
ไม่กูไม่ไปละ
ไปดิ
กูนั่นละกู
ไปกันละ
เอ้ยมันไม่มีอะไรแล้วเนี่ยไม่มีอะไรแล้ว
ตันกูตัวเดียว
ลาบแล้วกูไม่ไปละ
ไปเข้าไป
ไปเข้าไปสีสัตว์มึงรอพ่อมึงเข้าไป
เหี้ยกูอยากแบบ
มีชั้นบนอีกวะ
โอ้โห กองมีปุ่มพี่แม่นปุ่ม
ไปกล่อง
เฮ้ย
เย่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 
เหี้ยโดนลงแล้วแม่สุด
ใครเห็นใครเห็น
ลงมา
กูน่ะเห็นไอ้เหี้ย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
จะปุ่มยังจะปุ่มยัง
เจอแล้วเจอแล้ว
ไปไปกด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 ไปไปไปจะปุ่มไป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 
ได้แล้วเหรอ ไปลงมาลงมาไป
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เหี้ยไอ้เดี๋ยวยิบหายเลยเหี้ยโผล่มาจาตาน ไอ้เหี้ย
กูไม่เห็น
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย
ไอ้ คนนำแม่ง
เป็นไร ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเจออะไรสัตว์เจอพร้อมเหนียวเลย สะดุ้งเลย
ทำไมพี่ไม่เห็นวะเมื่อกี้
พี่แบนนำหลังไง
เอ้ยไปเข้าไปโอหน่อยเข้าไปโอหน่อยเข้าไปโอหน่อย
โอ้ไม่เป็นไรโอ้ไม่เป็นไร
ทำหน้าที่แทนบอสทำหน้าที่แทนบอส
โอ้ โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะ
ทำหน้าที่แทนบอส
มาจับมือมาเดี๋ยวจะพาไปมานี่มา
โอ้ไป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 กูไม่ไหวเลยไม่ไหวไม่ไหว
เอ้ย ทางออกเมื่อกี้อยู่ไหนแล้วมึงเข้าไปทางเดิมทำไมเนี่ย
มันมีไงทางออกไง
อ๋อ เออไป แล้วก็ทางลงเออเนี่ย เอาเข้าไป
เดี๋ยว
เข้าไปเข้าไป
โอ้ยคันโยกกูไม่อยากโยก
เข้าไป
มันมีคันโยกอยู่ข้างในอ่ะทำไปโยกดิ
แมนไปโยกพี่แมนไปโยก
มึงกับไปโยกเลย
แมนไปโยก เอาก็พี่แมนเป็นตากล้องต้องเก็บประสบการณ์ไง
ตากล้องก็ต้องเห็นเลย
ไม่ต้องไป
เออมันต้องเห็นแล้วจังหวะนี้เขาไปเปิดเลยเออ
อะไรอ
โอ้โหไม่น่าโยก
เฮ้ยมันมีเสียงอะไรบางอย่าง
โล
เข้าไปเข้าไปเข้าไปข้างในพี่แมนเข้าไปพี่แมน
ทำไมไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยข้างบนข้างบน
มันน่าจะออกเข้าไปปะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันอ่านว่าเขียนว่ามันอ่านว่าอะไรเนี่ย
สงสัยหัว
อ่านดิ
objective ก็คือเป็นอะไรนะเป็น quest ของเราเราเสร็จแล้วthe low bank คืออะไรไปหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่รู้
ตรงนี้มันมีชั้นล่างว่ะเฮ้ยชั้นล่างน่าจะมีอะไรเหมือนเดิม
ชั้นล่างมันเจอผีอะ
เออชั้นล่างพลังชั้นล่างเออชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่างเดี๋ยวหาอีกก่อน
ไป ชั้นล่างเดี๋ยวไอ้นั่นมันก็โผล่มาอีกก็จำไม่ได้
มันไม่โผล่มา
โอ้ไม่ช่างแม่งกู
เหรอที่มัน
แล้ว
ไม่กลัวไอ้เหี้ย
ไม่กลัวแล้วเมื่อกี้ให้ร้องไอ้จับนี่มา
<laughs>
ไอ้เนี่ย เป็นไงไม่กลัวเป็นไงไอ้สัส
โอ้มันหน่อยโอ้มันหน่อยโอ้มันหน่อย
กูไม่กลัวไอ้เหี้ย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 
ไม่กลัวแล้วเมื่อกี้ได้ร้องไอ้สัตว์นี่มา
กูไม่กลัวไอ้เหี้ย
โอ้มันหน่อย
โอ้ไม่เป็นไรนะ
ฉันล่างมากูไม่ใช่กลัว
เป็นไง
เหี้ย ไหนบอกไม่กลัววะ
เฮ้ยนี่ไง
ไม่กลัว
ฮะ
เฮ้ยพี่แมนไอ้นี่ไงมันเพิ่มนี่ไงเฮ้ยนี่ไง
เออนี่ไง เออ
สัตว์
เออ เอา
เอ้ยโอ้โห
โอ้มีทางไปต่อปะดิ
โอ้ทางไปต่อนี่ไง
ไปดู
ที่กูเข้ามั่วสดเจอไอ้สัตว์
โอ้โหไอเบนแม่ง
เมื่อกี้ผมเดินตรงแม่เมื่อกี้เดินตรงไล่
ไอเบนมีประโยชน์แล้วไหมไอเบนมีประโยชน์อยู่ไหม
ไม่เดินตรงอยู่ไอ้เหี้ยอะไรมาติดหน้ากูวะไอ้สัตว์
ได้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 
ได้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 ไปข้างล่าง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 
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
ได้อ๋อได้ได้ได้มึงผ่านกู
ได
ได้
้
วันดีไงได้กูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูมาเลยสัตว์โอ้ยเหี้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย เหี้ย
เอ้ย
เป็นหน้าเลยที
ใครวะเหี้ยเหี้ยตีมันตีมัน
มันเป็นซอมบี้มันเป็นซอมบี้ซอมบี้
ตีกูไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ตีมัน
มันเป็นซอมบี้ตีมันตีมันตีมันตี
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างวิ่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 ง
ตี วิ่ง ตี
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่ง
มันมันเป็นซอมบี้โอ้ยโอ้ยเหี้ย
วิ่ง
ลงมาลงมา
วิ่ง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 เหี้ย
ไอ้สัตว์ไม่เล่นกูแล้วโอ้ย
มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
รอกูด้วยสัตว์รอกูด้วย
พี่มันบอกว่า run for your safety พี่บอกให้วิ่งให้วิ่ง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 ข้างล่าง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 
เหี้ย โอ้ยสัตว์
รอกูด้วยสัตว์กูเสียว ไอ้เหี้ยมันมาตามตูดกูนี่แหละ
Run for your safety มันบอกให้วิ่งพี่บอกให้วิ่ง
ไอ้สัตว์เลยเหี้ยกูเจอตาเลยเมื่อกี้ตบกูไอ้สัตว์
เอ้ยทางนี้ทางนี้
ตบทางมาดิ้นเลย
หน้าไข่แม่งกวนตีนเฮ้ยมันตามมาแล้วไม่มันตามมาแล้ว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 
นี่ไงเข้าไปเข้าไป ไอ้เหี้ยอย่าบังกันดิมันมีทาง
เฮ้ยทางไหนวะ
ตรงเลยตรงเลย หามันหาต้องหา
เฮ้ยทางนี้มีทาง
เฮ้ยเหนียวไปเลย
เฮ้ยพี่แมนไปดู ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูคนกูมันต้องมีอาวุธดิ
เฮ้ย
เมื่อ
เหี้ยมัน
เฮ้ย
กี้คน นี่พี่แมนลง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 ไม่ใช่ติดปุ่มตรงนั้นลงนี่
ไหนโอ้ยเอ้ยไอ้สัตว์โอ้ย
ไว้
ไอ้เหี้ยโอ้ย
ตายเลย
เหี้ย
ตบแม่งให้ตายเลย
ลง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 
ลงแล้วพี่แมนเข้าไปแมงนู้นแล้วพี่แมนออกมาเนี่ยกดปุ่มให้แล้วเนี่ยออกมาดิเร็วเร็ว
ไหนวะ
ออกมาเร็วเร็ว
โอ้ย
เออออกมา
เหี้ยเอาทำไมกูเอาตรงนี้วะชิบหายเอา
ไปไหน
พี่อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้เออเดินหนีอย่างเดียวเลยสัตว์กูเสียวหายเนี่ย พ้นตูดลูก
กูวิ่งอย่างเดียวแล้วสัตว์
วายมาแล้วข้างหลังมึงอ่ะไอ้สัตว์
ไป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 
มันมาแล้วพี่มันมาแล้ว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 
<laughs> หมดมาแล้ว
มันตามตูดกูเหี้ยเรากูด้วย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ทาง
กู
<laughs> ไอ้เหี้ยทำไมกูวิ่ง
นี้
เสียว
ไม่ได้วะ
ไอ้เบียวว่ะไอ้สัตว์ตามกูจ้า
พี่กองกองกอง
เอ้ย
ปุ่มไอ้เหี้ยปุ่มล็อกมันก่อนปุ่มไอ้เหี้ย
ไปทางไหน ยิ้ม
คนตุด
ยิ้ม
ยิ้มไม่เอายิ้มไอ้สัตว์
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
สัตว์
ต่อยต่อย
กูหนีแล้วไอ้สัตว์กูจะตายอยู่แล้วโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วผมขอเด้อผมขอเด้อ
โอ้ย โอ้ย เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย เอ้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันเล่นกูคนสุดท้ายไอ้สัตว์
เอาตบแม่งตบแม่ง
ไม่ตก
มันตบไม่ได้ มันสโลว์อ่ะไอ้เหี้ย ตบไม่ได้ว่ะ ตายป่ะตายป่ะ
เอาขามัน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 
โอ้ยไอ้เหี้ยขาแม่ง เข้ามาละ
พี่แม่หนีดิหนีไม่ได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหนียว
โอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์โอ้ย ไอ้เหี้ย
ทำไมไม่ตาย แม่ทำอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยแม่งให้หมดเลย
โอ้ ไอ้เหี้ย เอ้ยเออเอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเล่นโอเคเอ้ยพอพอ พอ
หนีแม่งเลยสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย
กูไม่ไหว
หน้าตามันทุเรศมากสัตว์
นะ
ตายไปเหี้ย
เอาแล้วครับผม ก็เอาเป็นว่าเราขอจบเพียงแค่นี้แล้วกัน <laughs> เราได้เจอตัวมันแล้วทุก
ใจเย็นดิตบแม่งเลย
เมียปุ่ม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 
ไอ้เหี้ย ปุ่มตรงไหนปุ่ม ไอ้เหี้ยกูออกไม่ได้
ก็ตูแม่งเลยสัตว์กูไม่สนแล้ว
เอ้ยมัน slow motion ไอ้สัตว์ออกไม่ได้อ้อ โอ
ตายต่อหน้าต่อตากูเลย
้ โอเค นะครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้เราได้เจออะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวแล้วแล้วเจอกันครับผม